สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน ผมแพทย์หญิงธัญชนกเกษมสุข ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่การเดินทางสู่สุขภาพที่ดีในวันนี้ครับ คุณลุงคุณป้า ที่บ้านมีอาการปวดขาอ่อนเพลีย หรือเดินไม่ไหวบ้างไหมครับ แค่เดินนิดเดียวขาก็เมื่อยแล้วใช่ไหมครับ ถ้าใช่ วิดีโอนี้มีค่ากับคุณมากเลยครับ เมื่ออายุมากขึ้น กล้ามเนื้อและกระดูกที่ขาจะค่อยๆอ่อนแอลง แต่นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของอายุอย่างเดียวนะครับ มันอาจเป็นสัญญาณว่าร่างกายขาดสารอาหารบางอย่างที่สำคัญ แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะทางออกอยู่ในครัวของคุณเองแล้ว อยู่ในอาหารไทยๆ ของเราเอง วันนี้เราจะมาพูดถึงอาหารท้องถิ่น 5 อย่างที่ทรงพลังมากๆ ที่ทั้งวิทยาศาสตร์สมัยใหม่และแพทย์แผนโบราณ ต่างยืนยันว่าช่วยเพิ่มความแข็งแรงของขาทำให้กระดูกแข็งแรง และกล้ามเนื้อสุขภาพดีขึ้น อาหารเหล่านี้ไม่ใช่แค่อาหารธรรมดานะครับ แต่เป็นของขวัญล้ำค่าที่บรรพบุรุษของเราทิ้งไว้ ผมจะไม่แค่บอกชื่อ 5 อย่างนี้เท่านั้น แต่จะอธิบายให้เข้าใจว่าต้องกินอย่างไร วิทยาศาสตร์บอกอะไร และต้องระวังอะไรบ้าง เอาล่ะครับ ไม่รอช้าแล้ว มาเริ่มกันเลยดีกว่า มาทำให้ขาของคุณแข็งแรงเหมือนม้ากันเถอะครับ มาดูกัน 5 อาหารท้องถิ่นที่จะเติมพลังให้ขาของคุณลุงคุณป้ากันครับ อาหารชนิดแรก งาดำงาขาว คลังแคลเซียมที่ล้ำค่า พี่น้องครับ เวลาพูดถึงกระดูกแข็งแรง คนส่วนใหญ่จะนึกถึงนมใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมครับว่างาดำงาขาวมีแคลเซียมมากกว่านมหลายเท่าเลย ตามข้อมูลของ USDA นะครับ งา 100 กรัม มีแคลเซียมประมาณ 1,250 มิลลิกรัม แต่นมปริมาณเท่ากัน มีแค่ 123 มิลลิกรัมเอง นี่เป็นพรสวรรค์สำหรับคนที่ดื่มนมไม่ได้หรือแพ้นมครับ ในงานอกจากแคลเซียมแล้ว ยังมีแมกนีเซียม ฟอสฟอรัส และสังกะสีอีกเพียบ ธาตุเหล่านี้ทำให้กระดูกแข็งแรงขึ้น ลดความเสี่ยงโรคกระดูกพรุน และงายังมีโปรตีนกับไขมันดีๆ ที่บำรุงกล้ามเนื้อ ช่วยให้อาการอ่อนเพลียและปวดเมื่อลดลงครับ วิธีกินที่ถูกต้องคืออย่างไรครับ ทุกเช้าให้กินงาคั่ว 1 ช้อนโต๊ะ เคี้ยวให้ละเอียดนะครับ ถ้าในฤดูหนาวทำลูกประคบงากับน้อยหน่อยก็ดีเยี่ยม เพราะยังช่วยเพิ่มธาตุเหล็กอีกด้วย แต่ต้องระวังนิดนึงครับ งามีแคลอรี่และไขมันสูง ถ้าคุณมีปัญหาน้ำหนักเกิน กินแค่พอประมาณนะครับ กินมากไปอาจทำให้บางคนแพ้หรือท้องเสียได้ครับ อาหารชนิดที่ 2 นมขมิ้น ยาฆ่าความปวดและการอักเสบ อาหารสุดยอด ชนิดที่ 2 ของเราคือนมขมิ้น ที่เรียกกันว่า Golden Milk ครับ ความมหัศจรรย์ของขมิ้นอยู่ที่สารเคอร์คูมิน ซึ่งเป็นสารต้านการอักเสบ และสารต้านอนุมูลอิสระที่แรงมากครับ เมื่ออายุมากขึ้น การอักเสบเรื้อรังในร่างกายจะเพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นสาเหตุของอาการปวดข้อ โรคข้ออักเสบ และข้อติดครับ เคอร์คูมินจะไปยับยั้งเอนไซม์และไซโตไคน์ที่ทำให้เกิดการอักเสบทำให้อาการปวดและบวมลดลงครับ นมมีแคลเซียมและโปรตีน ช่วยให้กระดูกและกล้ามเนื้อแข็งแรง เมื่อขมิ้นกับนมมารวมกัน คู่นี้จะให้พลังกระดูกและบรรเทาอาการปวดข้อได้ดีเลยครับ วิธีทำง่ายมากครับ ตอนกลางคืนก่อนนอน เอานมอุ่นๆหนึ่งแก้ว ใส่ผงขมิ้นครึ่งช้อนชา แล้วใส่พริกไทยนิดหน่อย พริกไทยมีสารไพเพอริน ที่ช่วยให้ร่างกายดูดซึมเคอร์คูมินได้ดีขึ้นหลายเท่าเลยครับ ข้อควรระวังนะครับ คุณที่มีความดันต่ำหรือเบาหวาน อย่าดื่มโดยไม่ปรึกษาหมอก่อน เพราะมันอาจทำให้ความดันและน้ำตาลในเลือดลดลงได้ครับ คนที่มีปัญหาถุงน้ำดีก็ควรหลีกเลี่ยง เพราะขมิ้นอาจกระตุ้นการผลิตน้ำดีเพิ่มขึ้นครับ อาหารชนิดที่ 3 ถั่วงอก ระเบิดโปรตีนสำหรับกล้ามเนื้อ อาหารสุดยอดชนิดที่ 3 คือ ถั่วงอกครับ กินแล้วได้พลังแข็งแรงเหมือนม้าเลย มันคือแหล่งโปรตีนและธาตุเหล็กชั้นเยี่ยม ช่วยแก้ปัญหาอ่อนเพลียและโลหิตจางในคุณลุงคุณป้าครับ โปรตีนช่วยสร้างและซ่อมแซมกล้ามเนื้อทำให้อาการเหนื่อยล้าและอ่อนเพลียหายไป ธาตุเหล็กเพิ่มฮีโมโกลบินทำให้เลือดไหลเวียนที่ขาดีขึ้น อาการชาลดลง และยังมีใยอาหารที่ช่วยระบบย่อยอาหารให้ทำงานได้ดี ซึ่งเป็นปัญหาที่พบบ่อยในคนสูงอายุครับ วิธีทำก็ง่ายครับ แช่ถั่วในน้ำทั้งคืน เช้าวันรุ่งขึ้นเทน้ำทิ้ง เอาผ้าชุบน้ำหอมไว้ให้งอก แล้วกินกับมะนาวและหอมหัวใหญ่เป็นสลัดก็อร่อยดีครับ ต้องระวังนิดหน่อยนะครับ ถั่วงอกดิบอาจมีแบคทีเรียซาลโมเนลลาซึ่งเสี่ยงสำหรับคนสูงอายุ หรือคนที่ย่อยอาหารไม่ค่อยดี ดังนั้นต้มหรือนึ่งเบาๆ ก่อนกินจะปลอดภัยกว่าครับ อาหารชนิดที่ 4 อัลมอนด์เพื่อนแท้ของกระดูกและกล้ามเนื้อ อาหารสุดยอดที่ 4 คืออัลมอนด์ครับ ไม่ใช่แค่ดีต่อสมองอย่างเดียว แต่ยังดีต่อความแข็งแรงของขาด้วย อัลมอนด์มีแคลเซียม แมกนีเซียม โปรตีน และไขมันดีๆ ที่ทำให้กระดูกแข็งแรง และลดอาการปวดเกร็งกล้ามเนื้อ มันช่วยไล่ความเหนื่อยล้าทั้งวัน และให้พลังงานยาวนานครับ วิธีกินที่ดีคือ แช่อัลมอนด์5ถึง6เม็ดทั้งคืน พอเช้าปอกเปลือกออกแล้วกินเลย เปลือกมีสารแทนนิน ที่อาจขัดขวางการดูดซึมสารอาหารครับ คุณลุง คุณป้าที่เคี้ยวลำบาก ต้มอัลมอนด์กับนม หรือบดก่อนกินก็ได้ครับ ข้อระวังคืออัลมอนด์มีแคลอรี่สูง กินมากไป น้ำหนักอาจขึ้นครับ และคนที่มีนิ่วในไตควรหลีกเลี่ยง เพราะมีออกซาเลตอยู่ครับ อาหารชนิดที่ 5 เมล็ดเมธี ฮีโร่แห่งข้อตามตำรับโบราณ อาหารสุดยอด ชนิดสุดท้ายคือเมล็ดเมธีครับ คุณสมบัติต้านการอักเสบของมันช่วยบรรเทาอาการปวดข้อ และโรคข้ออักเสบได้ดี งานวิจัยบอกว่าเมธีช่วยการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อ และเพิ่มความแข็งแรง ในเมล็ดมีใยอาหาร โปรตีน ธาตุเหล็ก โพแทสเซียม และแคลเซียม ทั้งหมดนี้ช่วยไล่ความเหนื่อยล้าครับ วิธีทำคือ แช่เมล็ดเมธี 1. ช้อนโต๊ะในน้ำทั้งคืน พอเช้าท้องว่างให้ดื่มน้ำนั้น และเคี้ยวเมล็ดด้วย มันยังช่วยระบบย่อยอาหารให้ดีขึ้นอีกด้วยครับ ข้อระวังคือเมธีอาจลดน้ำตาลและความดันในเลือดได้ ดังนั้นคนที่กินยาเบาหวานหรือความดันต่ำต้องปรึกษาหมอก่อนครับ และหญิงมีคนรับห้ามกินเด็ดขาดนะครับ เคล็ดลับเพิ่มเติมครับพี่น้อง แค่กินอาหารเหล่านี้ยังไม่พอนะครับ การออกกำลังกายต้องมาคู่กันด้วย ถึงจะได้พลังจริง ๆ กล้วยกับลูกเกดแช่น้ำดีมากครับ โพแทสเซียมและแมกนีเซียม ในกล้วยช่วยลดอาการปวดเกร็งกล้ามเนื้อ ลูกเกดก็มีธาตุเหล็กช่วยแก้อ่อนเพลีย บีทรูทก็ดีเยี่ยมครับ ไนเตรตในบีทรูทช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น ทำให้อาการชาและอ่อนแอที่ขาลดลง การออกกำลังกายก็สำคัญมากครับ เดินเล่น 15 ถึง 20 นาทีทุกวัน กับยืดเหยียดเบาๆ จะทำให้ขาแข็งแรงขึ้น สควอตด้วยน้ำหนักตัวเอง ช่วยเพิ่มพลังให้ต้นขาและน่องครับ ข้อสำคัญสุดท้ายนะครับทุกคน นี่เป็นคำแนะนำทั่วไปเท่านั้น อาหารเหล่านี้ปลอดภัยและดีต่อสุขภาพ แต่ถ้าคุณกำลังกินยาเบาหวาน ความดันต่ำ หรือมีปัญหาไต ก่อนเริ่มกินอย่างต่อเนื่อง ลองบอกหมอประจำตัวของคุณด้วยนะครับ หมอจะยินดีที่รู้ว่า คุณกำลังดูแลตัวเองด้วยอาหารดีๆ แบบนี้ เพราะร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกัน การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญจะทำให้มั่นใจได้ว่าปลอดภัยที่สุดครับ มาสรุปกันอีกทีนะครับว่าต้องทำอย่างไร ทุกเช้าให้กินงาคั่ว 1. ช้อนโต๊ะอัลมอนด์แช่น้ำ 5 ถึง 6 เม็ด เมล็ดเมธีแช่น้ำ 1 ช้อนโต๊ะ พร้อมดื่มน้ำนั้น ถั่วงอกต้มเบาๆ กินกับมะนาวและหอม กล้วย 1 ลูกกับลูกเกดแช่น้ำหยิบมือหนึ่ง ส่วนตอนกลางคืน ก่อนนอนให้ดื่มนมขมิ้นอุ่นๆ 1 แก้ว และอย่าลืมยืดเหยียด หรือเดินเล่นวันละ 15 ถึง 20 นาทีด้วยนะครับ ทำแบบนี้สม่ำเสมอ ภายใน 30 วัน คุณจะรู้สึกถึงความแตกต่างเองครับ ขาจะแข็งแรงขึ้น เดินไกลได้ขึ้น ปวดเมื่อยน้อยลง และรู้สึกมีพลังมากขึ้น ผมแพทย์หญิงธัญชนก มีประสบการณ์รักษาคนไข้มากกว่า 20 ปีแล้วครับ เห็นคุณลุงคุณป้าหลายท่านที่มีปัญหาเรื่องขาอ่อนแรง ปวดเมื่อย เดินไม่ไหว บางท่านต้องพึ่งไม้เท้า บางท่านกลัวออกจากบ้านเพราะกลัวหกล้ม อาหาร 5 อย่างนี้ผมเห็นผลจริง ๆ นะครับ มีคนไข้หลายท่านที่ลองทำตามแล้วกลับมาบอกว่าดีขึ้นมาก แน่นอนว่ามันไม่ใช่ยาวิเศษที่กินแล้วหายทันที แต่ถ้าทำสม่ำเสมอ อดทน ร่างกายจะค่อยๆ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นครับ สิ่งสำคัญคือความต่อเนื่อง ไม่ใช่กินวันเดียว 2 วันแล้วหยุด ต้องทำให้มันเป็นนิสัยประจำวันเลยครับ อีกอย่างนะครับ อย่ารอจนกระดูกและกล้ามเนื้ออ่อนแอมาก แล้วค่อยเริ่ม ถ้าอายุ 50 ขึ้นไป แม้ตอนนี้ยังไม่มีอาการ ก็ควรเริ่มดูแลตั้งแต่เนิ่นๆ เพราะการป้องกันดีกว่าการรักษาเสมอครับ อาหาร 5 อย่างนี้ก็หาง่าย ราคาไม่แพง ทำก็ไม่ยาก ที่สำคัญคือปลอดภัย เป็นของธรรมชาติล้วนๆ ไม่มีสารเคมี ไม่ต้องกลัวผลข้างเคียงอย่างที่ยาบางตัวมี แต่ก็ต้องกินในปริมาณที่พอเหมาะ ไม่ใช่ ยิ่งกินมาก ยิ่งดี เกินไปก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับ สุขภาพดี ร่างกายแข็งแรง ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์กับคุณ ช่วยกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ แล้วแชร์ให้คนในครอบครัว เพื่อนบ้าน หรือใครก็ตามที่คุณรักและห่วงใย เพราะทุกคนสมควรได้มีสุขภาพที่ดี มีชีวิตที่มีคุณภาพ ไม่ต้องทุกข์ทรมานกับอาการปวดเมื่อยขาอ่อนแรง และอย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้รับข้อมูลสุขภาพดีๆ แบบนี้ต่อไป ในวิดีโอหน้า ผมจะมาเล่าเรื่อง วิธีดูแลเข่าของคุณลุงคุณป้า ให้ไม่ปวดไม่บวม เดินได้คล่องแคล่ว นี่ก็เป็นปัญหาที่หลายคนถามมาเยอะมาก เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังในวิดีโอหน้านะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ร่างกายสมบูรณ์ มีความสุขทุกวันครับ เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ